บ่ายวันนี้เราจะได้เห็นคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดในคดีที่คำสั่งของอดีตผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินจารุวรรณเมณฑากานั้นขัดกับกฎหมายหรือไม่ คดีนี้มีที่มาที่ไปของเรื่องก็คือ ตัวของคุณหญิงจารุวรรณเมณฑากาเมื่อครั้งเป็นผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินนั้นได้แต่งตั้งคุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสรองผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินนั้นขึ้นเป็นรักษาการแทนแต่หลังจากนั้นมาแก้ไขคำสั่งในภายหลังซึ่งเป็นการแก้ไขหลังจากที่อายุครบ หกสิบห้า ปีไปแล้วซึ่งเรื่องนี้ตัวของคุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสนั้นเห็นว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบและได้ร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบในเรื่องนี้ ผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยแล้วเห็นว่าตัวของคุณหญิงจารุวรรณน่าจะพ้นจากตำแหน่งไปแล้วตั้งแต่อายุ หกสิบห้า ปีดังนั้นจึงยื่นเรื่องไปที่ศาลปกครองให้วินิจฉัยเรื่องนี้แต่ตัวคุณหญิงจารุวรรณเองก็ต่อสู้ในคดีเรื่องนี้บอกว่าตัวของท่านเองไม่ใช่ข้าราชการประจำศาลปกครองนั้นไม่สามารถที่จะรับวินิจฉัยได้เพราะตัวของผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินนั้นมีกฎหมายพิเศษไม่ใช่ข้าราชการที่รับเงินเดือนประจำและอีกทั้งประกาศคปคฉบับที่ ยี่สิบเก้า นั้นก็ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินปฏิบัติหน้าที่ไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์ แต่ถึงกระนั้นก็ตามณขณะนี้ความชัดเจนเรื่องของผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินนั้นยังไม่มีความชัดเจนหรือแม้แต่ตัวคุณพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสในขณะนี้ก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้ตรวจการการแผ่นดินได้เพราะจะต้องเป็นตำแหน่งนี้ได้รับการคัดเลือกขึ้นมาเท่านั้นเองไม่ใช่การเลือกหรือไม่ใช่การแต่งตั้งขึ้นมาโดยคำสั่งใดคำสั่งหนึ่งนั่นเอง ผลของการไม่มีผู้ตรวจการแผ่นดินทำให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินในขณะนี้ดูเหมือนจะเป็นเป็ดง่อยไม่สามารถที่จะเดินเรื่องตรวจสอบในเรื่องใดและที่สำคัญตัวของรักษาการผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปเป็นกรรมการคัดเลือกบุคคลในองค์กรอิสระหรือคัดเลือกบุคคลที่กฎหมายรัฐธรรมนูญให้ทำหน้าที่ในฐานะผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินได้ เพราะฉะนั้นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดในวันนี้ จึงจะเหมือนกับการเปิดประตูด่านแรกเพื่อที่จะบอกว่าจากนี้ไปเส้นทางการที่จะได้มาซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นจะเป็นอย่างไรตัวคุณหญิงจารุวรรณจะยังอยู่ในตำแหน่งหน้าที่อยู่ต่อไปหรือไม่จนถึงอายุ เจ็ดสิบ ปีตามที่ประกาศคปคประกาศเอาไว้หรือไม่อย่างไรหรือตัวของการสรรหาผู้ว่าการการตรวจเงินแผ่นดินนั้นจะต้องเริ่มกระบวนการสรรหาใหม่ เราอยากเห็นความชัดเจนในเรื่องนี้เพื่อที่จะให้กระบวนการการตรวจสอบทุจริตซึ่งมีหลายเรื่องมากที่เป็นอยู่ในบ้านเราเวลานี้ได้เดินหน้าไปสักที ติดตามแกะรอยการเมืองได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ที่นี่กรุงเทพธุรกิจทีวีสถานีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทย